สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนทุกท่านค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาดูดวงความรักกันค่ะ เราจะมาดูกันว่าความรักของคนโสดและคนมีคู่แล้ว ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสาม นี้ จะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ชาวราศีมีนหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม ในคลิปนี้นะคะ ไพ่ใบแรกได้ไพ่พระทักษะค่ะตามมาด้วยไพ่พระแม่อุมานะคะ และใบสรุปคือไพ่พระนางสุพรรณมัจฉาค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะ เคยผิดหวังในเรื่องของความรัก การได้เจอเอ่อคนรักที่มีทัศนคติที่ไม่ตรงกัน ด้วยความที่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ แล้วก็แฝงไปด้วยความเชื่อมั่นในตัวเองที่สูงมาก หลายครั้งตัดสินใจ รักด้วยความสงสารหรือว่า รักด้วยความเห็นใจ เกิดความหวั่นไหว ใช้ความรู้สึกอยู่เหนือเหตุผลขาดความชัดเจน หรือได้ไปเจอคนที่ชอบแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ มีความหึงหวง มีรูปแบบทัศนคติในการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ทำให้อดีตที่ผ่านมาค่ะ ความรักสำหรับคุณเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องยาก กว่าจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยค่ะ ก็ต้อง ค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาในการคบหาดูใจหรือว่าในการเลือกพอสมควรนะคะ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่คุณผ่านผ่านช่วงวัยรุ่นมาแล้ว เป็นวัยทำงานแล้วนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอคู่ครองคนรักที่เหมาะสม มีฐานะหน้าที่การงานที่มั่นคง ที่สำคัญเป็นคนที่จิตใจหนักแน่นเข้มแข็งค่ะ สามารถเป็นที่ปรึกษาที่จะคอยดูแลเอาใจใส่กันได้เป็นอย่างดีนะคะ ในคลิปนี้สำหรับคนโสดนะคะ ลักษณะของคู่ที่เหมาะสมสำหรับคุณเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีความมั่นคงแล้วในเรื่องของฐานะทรัพย์สิน อาชีพการงานที่มั่นคง ที่สำคัญค่ะ มีความเป็นผู้นำสูง มีอายุมากกว่า หรือว่ามีนิสัยที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่า เป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคุณได้ สามารถที่จะให้คำปรึกษาให้กำลังใจ หรือว่าคอยรับฟังความทุกข์ คอยเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ถึงจะเป็นคู่ที่เหมาะสม สำหรับชาวราศีมีนนะคะ คือไพ่ประจำราศีเนี่ย ปกติก็จะเป็นไพ่พระนางสุพรรณมัจฉาอยู่แล้วค่ะ แล้วในคลิปนี้นะคะ ก็ได้ไพ่พระนางสุพรรณมัจฉาเป็นใบสรุป คือเอ่อพื้นฐานดวงชะตาของชาวราศีมีน หลังจากที่ได้ตัดสินใจเลือกแล้ว หรือว่าได้ใช้ชีวิตคู่ใช้ชีวิตแต่งงานแล้วนะคะ คุณจะมีครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ ได้รับความรักแล้วก็การดูแลเอาใจใส่ จากคู่ครองคนรักแล้วก็คนรอบข้างเป็นอย่างดีค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มาจากความที่คุณเนี่ยเป็นคนที่จิตใจละเอียดอ่อนค่ะ ชอบเทคแคร์ดูแลผู้คน ใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดของคนรอบข้าง เป็นคนที่มีวาทศิลป์ที่ดีที่สำคัญนะคะ เป็นคนที่แบบใจกว้างมาก ใจกว้างเหมือนแม่น้ำค่ะ เป็นคนที่มีนิสัยที่จริงใจตรงไปตรงมา ไม่เสแสร้ง ตรงนี้คือเสน่ห์ในตัวเองค่ะ ใครอยู่ใกล้คุณก็มีความสุข ใครอยู่ใกล้คุณเนี่ยก็รู้สึกเหมือนกับได้รับความสดชื่น ความร่มรื่นดุจสายน้ำอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเรื่องของความรู้สึกอบอุ่นค่ะ ในเรื่องของชีวิตรักชีวิตคู่ก็เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าได้เจอคู่ที่เหมาะสมแล้ว คนโสดนะคะ หลังจากใช้ชีวิตแต่งงาน มีโอกาสที่จะมีครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ แล้วก็มีคู่ครองคนรักที่ดีค่ะ ส่วนมากความรักมักจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ หรือว่าคนที่คอยพูดคุย คอยให้คำปรึกษา คอยเป็นกำลังใจกันมาตลอด มีโอกาสที่จะพัฒนาจากเพื่อนไปสู่คู่รักในอนาคตค่ะ สำหรับคนมีครอบครัวแล้วนะคะ แน่นอนค่ะว่าคุณเป็นคนที่สู้ได้ทุกสถานการณ์ เหนื่อยแต่มีความสุข มีความรับผิดชอบสูง เสียสละเพื่อครอบครัวและคนที่คุณรัก แล้วคุณก็เป็นคนที่มีจิตใจที่หนักแน่นเข้มแข็งค่ะ ทำให้ มีความมั่นคงนะคะ ในเรื่องของฐานะการเงิน คือชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวเนี่ยค่ะ เรียกว่าถ้าการงานดี การเงินดี ความรักดีๆ สิ่งดีๆ ครอบครัวที่อบอุ่น ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ก็ตามมาค่ะ ถือว่าคุณเป็นคนที่มีศักยภาพในความเป็นผู้นำนะคะ ดูแลเอาใจใส่ใส่ใจรายละเอียดของคนในครอบครัวเป็นอย่างดีค่ะ ทำให้แบบครอบครัวเนี่ยค่ะ คือเหมือนกับว่ามี มีเขาเรียกว่ามีช่วงเวลาดีๆให้แก่กันนะคะ มีเวลาให้แก่กันในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่ ถามสารทุกข์สุขดิบ พูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน คือถือว่าเป็น เป็นคนที่มีเวลาให้กับครอบครัวค่ะ รักครอบครัวแล้วก็ มีความหนักแน่นเข้มแข็ง ไม่ว่าจะเกิดปัญหาหรือสถานการณ์อะไร คุณก็จะสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ เป็นคนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีค่ะ เป็นผู้นำที่ดีของครอบครัวค่ะ ความรักความอบอุ่น ครอบครัวที่น่ารักนะคะ แล้วก็เป็นครอบครัวที่มั่นคง แล้วก็มีความสุขค่ะ ค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ มีความสุขสมหวังในเรื่องของความรักค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การทำนายทายทักเนี่ย เป็นไปตามเนื้อหาตำราค่ะ ความรักที่ดี ความรักที่จะมีความสุข แล้วก็มั่นคงได้เนี่ย ไม่ใช่สักแต่ว่าใช้คำว่ารักเพียงอย่างเดียวนะคะ ต้องมาพร้อมกับความเข้าใจ ความซื่อสัตย์จริงใจ การรู้จักให้อภัย เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันคอยดูแลเอาใจใส่กันตลอด ไม่ว่าจะยามทุกข์หรือยามสุขนะคะ ถึงจะเป็นความรักที่มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนค่ะ ค่ะ วันนี้คงต้องขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหน ส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ หรือถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ ติดต่อมาที่ ไอ ดี ไลน์ ที่ปกคลิปด้านหน้านี้ได้ค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์สาธกาพรหมญาณค่ะ ไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ